สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะของวรดานะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ยังอยู่ที่บ้านนะคะ สินค้าเรายังมีนะคะวรดาก็มานำเสนอให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ ในวันนี้ในคลิปนี้เราจะมารีวิวผ้าดักแด้นะคะ เรานำเสนอให้ท่านในราคาพิเศษจากพื้นละเจ็ดร้อยเก้าสิบเราจะขายให้ท่านในช่วงเทศกาลใกล้จะปีใหม่เพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะนำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงเป็นผ้า เป็นผ้าดักแด้นะคะ เป็นฝ้ายย้อมครามธรรมชาตินะคะ เป็นครามเปลือกไม้ผสมดอกไม้นะคะ ผสมดอกไม้ผสมดอกคูณตามธรรมชาตินะคะ ขอให้ท่านแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ นี่นะคะ สวยอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลเม็ดมะขามนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจากราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราไม่ขายเราขายเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาทวรดาได้เพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แต่เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพ ตอบแทนบุญคุณคืนกำไรให้พ่อแม่พี่น้องในช่วงใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะคะ สินค้าของเราเบอร์หนึ่งวรดานำเสนอให้เลย ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าสวยนะคะ สวยแท้แน่นอน อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สีน้ำตาลสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สวยค่ะ สินค้าสวยแท้แน่นอนนะคะ สวยค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย ตัวนี้ก็เป็นสีนี้นะคะ เป็นสี สีส้มนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ สีส้มนะคะสีส้มท่านดูดีๆนะคะ สีส้มงามแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ขาย ขายเพียงจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number สองนะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ ขอยกเป็น number สองนะคะ วันนี้เรานำสินค้าดีๆงามๆถูกๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบ หากท่านใดสนใจเอาซื้อไปฝากไว้ต้อนลูกหลานได้นะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วหรือให้ลูกหลานซื้อให้ก็โอเคนะคะบอกที่อยู่มาเลย สมมุติพ่อแม่พี่น้องอยู่คนละที่กับลูกหลาน วรดาก็จะส่งไปให้นะคะ ค่าส่งของเราจัดสรรแล้วนะคะ รอบละห้าสิบบาทเท่านั้น ไม่ใช่ผืนนะคะ รอบละห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สินค้าสวยนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามนะคะ อันนี้เป็นสีกลีบกุหลาบนะคะ สีกลีบกุหลาบนี่ปกติขายผืนหนึ่งเจ็ดร้อยเก้าสิบเหมือนกัน แต่เรามาโปรนะคะ รอบนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ เราโปรแล้วนะคะ สินค้าทุกอย่างโปรแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราโปรโปรโปรห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ อันนี้เป็น number สามนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะ โอเคนะคะสวยทุกผืนนะคะแล้วก็มาสีน้ำตาลนี้นะคะน้ำตาลนี้ก็สวยนะคะสีน้ำตาลนะอมส้มนะคะตัวนี้ลายงามมากนะคะสินค้าของเราการันตีได้เลยนะคะสินค้าแต่ละผืนแต่ละลายงามนะคะ งามจริงๆนะคะสวยค่ะดูลายใกล้ๆนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นผ้าดักแด้นะคะงามนะคะขายเพียงผืนห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอนะคะ อันนี้เรียกเป็น number สี่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์นะคะ number สี่นะคะ number สี่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะการันตีให้เลยสวยแท้แน่นอนค่ะ ต่อมานะคะต่อมานี่ก็สวยนะคะสวยสุดซึ้งนะคะเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆกันแต่คนละสีนะคะน้ำตาลแต่คนละอันนะคะขอให้ท่านดูดีๆสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายอันนี้ลายบันไดสวรรค์สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะสวยค่ะลายบันไดสวรรค์สวยงามมากจากเจ็ดเก้าเก้าไม่ขายขายเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะเจ็ดเก้าเก้าไม่ขายขายห้าร้อยห้าสิบอันนี้ยกเป็น number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะจาก เจ็ดเก้าเก้าขายเพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ number ห้านะจ๊ะ สวยค่ะสินค้าเราโอเคทุกผืนนะคะ งามทุกผืนงามทุกอันนะคะและต่อมาเป็นผืนนี้ยิ่งสวยนะคะยิ่งสวยเลยเป็นสีน้ำตาลนะคะหายากนะคะตัวนี้สีน้ำตาลเนื้อแน่นนะคะเราไม่ต้องซับกาวก็ได้ใส่ปกติก็สวยนะคะเห็นไหมคะสีน้ำตาลงามมากนะคะอันนี้เราก็ลดหลั่นเหมือนกันนะคะขายโปรโปรโปรให้นะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ขอยกเป็น number หกนะคะ number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ number หกอันนี้มีพื้นเดียวนะคะน้ำตาลเหลืออยู่พื้นเดียวนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ number หกนะคะสวยค่ะสีน้ำตาลงามแท้แน่นอนเลยนะคะ งามแท้แน่นอนเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยนะคะอันนี้เป็นสีอ่า ม่วงกีบกุหลาบนะคะม่วงกีบกุหลาบงามงามมากเลยนะคะตัวนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะดูลายดีๆนะคะงามงามงามเห็นไหมคะงามงามแท้แน่นอนนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะขอยกเป็น number เจ็ดนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเมื่อท่านสนใจท่านต้องแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะคะ สินค้าเราสวยทุกผืนนะคะการันตีได้นะคะแล้วก็มาสีนี้นะคะอันนี้ขอบสีเทานะคะสอบสีเทาสวยงามแท้แน่นอนสวยจริงๆนะคะสีเทานะคะสีเทาค่ะ งามทุกผืนสินค้าไม่มีตำหนินะคะงามดูลายดูเชิงนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะไปตัดกางเกงก็ได้ตัดกระโปรงตัดสปายก็สวยทุกผืนเลยนะคะเรานำเสนอห้าร้อยห้าสิบบาทเช่นเคยนะคะอันนี้เป็น number แปดนะคะสินค้าของเรามีกี่พร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท number แปดสวยแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเราการันตีได้ถูกต้องนะคะถูกต้องตรงหน้าปกนะคะเวลาวรดาขายสินค้าตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ แล้วก็มาลายนี้นะคะลายนี้ก็สวยนะคะอันนี้เป็นชมพูนะคะ ชมพูชมพูแต่เป็นชมพูอันนี้นะคะ ชมพูกับเหลืองนี้นะคะสวยดูลายนะคะเป็นลายหมี่ใหญ่งามแท้แน่นอนนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะสวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะอันนี้ขอยกเป็น number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย number เก้านะคะจากเจ็ดเก้าเก้าเราขายเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนำเสนอให้ท่านเลยนะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย ต่อมาก็เป็นสีเหลืองทองนะคะสีเหลืองทองก็งามนะคะสีเหลืองทองเขาไม่เน็ตสวยนะคะเอาไปตัดกับเสื้อ นี่ค่ะงามนะคะสวยค่ะสวยจริงๆนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะเรานำเสนอเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะราคาเจ็ดเก้าเก้านะคะเราลดโปรมาเลยนะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะอันนี้วรดาขอยกเป็น number สิบนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ number สิบ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะไม่ได้โกหกตรงปกตรงหน้าปกทุกผืนนะคะโอเคนะคะ ต่อมานี่เป็นสีนี้นะคะสีนี้ก็สวยนะคะวรดาว่าจะไปตัดกางเกงหลายรอบแล้วนะคะแต่ยังไม่มีเวลาเอาไปตัดเลยนะคะยุ่งมากเลยสินค้ามาหลายอย่างนี่ค่ะสวยอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอมน้ำตาลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันนี้ number สิบเอ็ดนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะสวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้เรานำเสนอให้เลยห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นจ้า สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยนะคะ ลายนี้เหมาะตัดเสื้อก็ได้ ตัดกางเกงก็สวยนะคะ ตัดกางเกงต่อสะโพกสมอก็สวยนะคะ เพราะว่าวรดาตัดมาอยู่เรื่อยนะคะ ช่วงไหนที่กระโปรงหมดวรดาก็จับไปตัดมา มีแต่สินค้างามๆทั้งนั้นนะคะ ตัดมาสวยทุกผืนนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาก็จะมาเป็นผืนนี้นะคะ <coughs> เป็นหมี่รองนะคะ เป็นหมี่รองเข็นมือนะคะ เข็นมือดักแด้นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยนะคะนี่ ราคาปกติก็เจ็ดเก้าเก้าแต่วรดาก็โปรให้เลยห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ขอยก number สิบสองค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นตัวนี้นะคะ ต่อมาเป็นตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดง สีแดงอ่า นะคะ แดงเงางามมากนะคะ เป็นแดงอันนี้สวยสวยนะคะ เป็นมุกนะคะ แดงมุกนะคะ ตัวนี้งามนะคะ เวลาไปตัดนี่สวยมากนะคะ ตัดนี่ นะคะตัดกระโปรงต่อสะโพกนี่สวยงามนะคะ เพียงห้าร้อยห้าสิบ เจ็ดเก้าเก้าไม่ขายขายห้าร้อยห้าสิบตัดกางเกงก็งามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพทุกผืนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ add ไลน์จากเบอร์โทรที่วรดาทิ้งไว้ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจหากท่านใดต้องการสินค้าก็ add ไลน์จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด หรือโทรมาหาวรดาผ้าคามได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ มีแต่สินค้าดีๆ กระโปรงนี้ก็สวยนะคะ ท่านอยากได้ก็แคปหน้าจอ อันนี้เป็นเบอร์สาม สินค้าตัวนี้ก็มีหมดทุกอันนะคะ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมหรือเข้ามาซื้อสินค้านะคะ วันนี้เรานำเสนอสินค้าดีๆ หากท่านต้องการเอาไปฝากไปต้อนหรือซื้อให้ลูกหลาน หรืออยากให้ลูกหลานซื้อให้ท่านก็โทรมาหาวรดาผ้าคามนะคะ เราอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ที่จังหวัดสกลนครอยู่ในตลาดสมเกียรตินะคะ โทรหาจากเบอร์โทรที่ลอยไว้ด้านบนนะคะ ร้านวรดาผ้าคามนะคะ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนได้แต่ตอบแทนด้วยการลดสินค้าดีๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตานะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ